สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ สวัสดี FC โน่ณิทุกท่านนะคะ ก็ทำคลิปขึ้นมาก็เพื่อแทนความคิดถึงนะคะสำหรับFC โน่ณิทุกท่านเนาะที่รอชมกันนะคะ ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ใหม่หรือเก่านะ น้องทั้งสองคนก็ยังน่ารักไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แทนความคิดถึงเนาะไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า
ผมเป็นความสุขยังไงของคุณบ้างคุณ นิโน่ครับ
เป็นความสบายใจแล้วกันค่ะ คือก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าได้
perfect ใช้คำว่า perfect แล้วกัน ได้ไหมได้ไหมเป็นคนที่ perfect
หล่อมากค่ะเป็นคนที่หล่อ perfect ไหมคะ
คุณปลอมมากคุณปลอมมาก
<laughs> ค่ะ คือก็รู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือเป็นอะไรที่ทำงานด้วยเราก็สามารถปรึกษาแล้วก็คุยได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยในชีวิต จริงก็อาจจะมี ทั้งความสบายใจความบางทีก็น่าเป็นห่วงเขาจะเห็น ในเรื่องของการที่เขาทำเพื่อคนอื่นนะคะ อยาก support ทุกอย่างเท่าที่จะช่วยได้เพราะว่ารู้ว่าโอเคล่ะมันเป็นความ ท้าทายของเขาเราทั้งคู่เป็นตัวเองมากๆรู้สึกว่าเป็นตัวเอง ได้ 100% มากๆในเวลาที่เจอพี่โน่
ชอนซอยกาลิก <laughs> อาย่างงว่าเราคือใคร แล้วอาย่าก็ยืนมองทุกคน นอกจากทอดไข่เจียว เคยทำอะไรให้พี่โน่ทานก็คงเป็นสเต็กค่ะ แต่ตอนนั้นทำให้ทั้งครอบครัวเลย แล้วก็เค็มมาก แต่แม่ก็ทนกินจนหมดเหมือนกัน
จ้า ก็คงจะถูกอกถูกใจกันบ้างเนาะ เบาบางความคิดถึงลงบ้างเนาะสำหรับ FC โน่ณิทุกท่าน ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ